เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าที่กระติกฝากผมมาสี่ข้อนะ ข้อแรกเรื่องคลิปแตงโมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวไปว่ากันที่ศาลนะครับข้อที่สอง เรื่องของน้องชมพู่ ผมก็ยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับว่า ผมยังเป็นที่ปรึกษาให้กับ นะสาวิตรีกับนายอนามัยสองผัวเมียคดีน้องชมพู่นะครับเหมือนเดิมแล้วก็พยานที่ผมแจ้งสาวิตรีไปแล้วว่าก็จะเอาขึ้นไปสืบในคดีชมพู่ผมก็ยังดำเนินการเหมือนเดิมนะแต่ว่าทนายความเนี่ยผมจะให้ทางสาวิตรีเนี่ยใช้ของคนที่นั่นนะครับซึ่งเป็นคนเก่งพอๆกับเราเหมือนกันนะครับเป็นผู้ทำคดีแทนเนื่องจากเหตุผลเนี่ยผมอธิบายให้สาวิตรีเข้าใจแล้วแล้วก็คุยกันเข้าใจหมดแล้วนะครับแล้วก็ทนายที่ไปแทนเราเนี่ยก็เป็นทนายที่มีฝีมือนะครับพอตัวแล้วทำคดีดังมาหลายคดีนะครับไม่ได้เป็นรองเพราะว่าคดีหลักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพนักงานอัยการนะครับภาคสี่แล้วก็พนักงานอัยการมุกดาหารเป็นหลักอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะกติกนะนะเรื่องที่สามคดีของ บอลบางแก้วผมอยากอธิบายให้พี่น้องประชาชนคนไทยฟังนะครับเรื่องคดีของบอลบางแก้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยตอนที่พ่อเขาเนี่ยยังไม่ได้มาร้องผมนะ ท่านวีรชัยสมเมตตาเนี่ยหรือสุวิระสมเมตตาในขณะนั้นเนี่ยนะเป็นเป็นผู้ไปควบคุมดูแลโดยใช้ ชุดพนักงานสอบสวนสืบสวนเนี่ยของสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีเป็นนะครับเป็นคณะทำงาน แล้วก็ใช้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง นะครับจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐาน ก็มีการตรวจพบว่า สาเหตุที่เกิดไฟไหม้บ้านเนี่ยของวัดบางแก้วเกิดจากไฟฟ้าช็อตนะครับโดยปลั๊กไฟนะที่รู้สึกจะเป็นพัดลมแอร์นะ ก็ หลังจากที่มีการพิสูจน์กันแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถแจ้งข้อหาใครได้ในขณะนั้นนะครับในคดีบอลบางแก้วนะก็ไม่สามารถแจ้งข้อหาใครได้เนื่องจากว่าท่านวีรชัยบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากความประมาทจนกระทั่งพ่อเขาเนี่ยนะพ่อของน้องเบ้นเนี่ยมาร้องกับผม ผมก็พาไปร้องต่อท่านศรีวรารังสิพรามกุลรองผบตรในขณะนั้นก็ลงมากำกับกับดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองแล้วก็เปลี่ยนทีมงานจากสภ.คูคตลำลูกกาเนี่ยไอไอสภ.คูคตปทุมธานีเนี่ยเป็นชุดสื่อภาคของตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ร่วมกับคูคตแล้วก็ร่วมของส่วนกลางนะครับแล้วก็ให้ทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานส่วนกลางนะครับแล้วก็หมอนิติเวชส่วนกลางเนี่ยโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยลงไปกำกับดูแลนะแล้วก็ไปตรวจหลักฐานใหม่ จนกระทั่ง เราได้มีโอกาสขอให้ทนายความของบอลบางแก้วเนี่ยให้เราเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ซึ่งเขาก็ได้อนุญาตให้เราเข้าไปตรวจนะครับพร้อมกับศูนย์พิสูจน์หลักฐานของส่วนกลางแล้วก็หมอนิติเวชส่วนกลางทั้งหมด นะแล้วก็พบว่า หลักฐานทุกชิ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจริงนะแล้วก็ สิ่งที่เขามาแสดงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เป็นฆาตกรรมได้เลยนะครับอันนี้ผมอธิบายฟังก่อน จนกระทั่งเนี่ยทุกขั้นตอนนะครับไปทุกครั้งเนี่ยพ่อของน้องเบ้นเนี่ยนะครับกับครอบครัวเนี่ยก็มาประชุมแล้วก็แถลงกับต่อมามารับฟังความเห็นต่อท่านศิวราทุกครั้ง นะครับผมพาไปพบทุกครั้งอธิบายให้ฟังทุกครั้งและเข้าใจทุกครั้ง ไม่เคยถามว่ามีปัญหาไหมไม่เคย นะครับหลังจากที่มีการพิสูจน์กันเสร็จสิ้นท่านศิวรานี่นะครับนะเป็นคนสั่งให้ดำเนินคดีบอลบางแก้วในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะ จนกระทั่งเป็นคดีความที่นะฮะ ภาคหนึ่งสรุปสำนวนคดีไปยังพนักงานอัยการ ในระหว่างที่มีการสรุปสำนวนไปยังพนักงานอัยการเนี่ยทางเราก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นหน้าที่ของเราในการส่งนะครับในการส่งพ่อเขาเนี่ยนะครับข้ามถนนไปฝั่งได้เรียบร้อยสำเร็จแล้วนะ ก็ปรากฏว่าคุณพ่อเขาเนี่ยได้มีการไปตกลงกับบอลบางแก้วโดยการทำสัญญาประนีประนอมลักษณะของการเยียวยานะครับพอการเยียวยาเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเขาไปตกลงกันเองไม่มีใครทราบจนกระทั่งได้รับแจ้งจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่า มีการไปตกลงกันระหว่างคุณบอลบางแก้วกับพ่อของน้องเบ้นนะในการตกลงค่าเยียวยาผมทราบว่ารู้สึกครั้งแรกเนี่ยได้เงินมาหนึ่งล้านบาทแล้วต่อมาก็มีการไปร้องสื่อมวลชนว่าได้เงินไม่ครบนะ แล้วเราก็ไม่ได้ติดตามอีกเลยนะก็จนกระทั่งคดีเนี่ยไปสู่ศาลนะครับเนื่องจากที่มันนานสี่ปีเนี่ยเพราะว่ามันติดสถานการณ์โควิดคดีผมเนี่ยคดีที่ปีหกหนึ่งเนี่ยก็เพิ่งมาตัดสินปีนี้เหมือนกันก็สี่ปีนะครับนะคดีนี้ ก็เป็นอย่างที่ผมเล่าครับว่านะบอกกติกว่า คุณฟังให้ดีก่อนนะคุณไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกันถึงไหนนะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่คุณบอกว่าคดีของ ลาลาเบลเนี่ยนะ ไม่รู้ไปอยู่รูไหน <laughs> ถึงไม่รู้ว่าคดีลาลาเบลเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินนะครับศาลจังหวัดธนบุรีศาลธนบุรีนะครับตัดสินคดีลาลาเบลเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดหกคนมั้งนะครับติดคุกหมดทุกคนครับนะอยู่ระหว่างการประกันตัวมาต่อสู้คดีอุทธรณ์ซึ่งศาลอุทธรณ์จะอ่านคำพิพากษาเนี่ยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับรู้สึกจะประมาณกันยายนถ้าจะไม่ผิดนะที่คุณแม่ลาลาเบลเล่าให้ผมฟัง ดังนั้นเนี่ยนะทั้งสี่ข้อเนี่ยกติกเนี่ยไปคิดให้ดีๆนะวันนี้นะครับ คุณห่วงตัวเองดีกว่าว่ามีใครช่วยเหลือคุณอีกไหม นะคดีคุณเนี่ยกับพวกเนี่ยตอนนี้ถึงทางตันแล้วนะผมบอกให้เลยถึงทางตันแล้ว มันไม่ใช่ง่ายครับนะที่มีคนช่วยคุณให้ประมาท ผมบอกให้เลยว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ ว่าผมสู้กับอำนาจรัฐแบบไหนอำนาจรัฐที่มือมองไม่เห็นหรืออำนาจรัฐที่มีมีคนรวยก็ยังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงของ ของภาคหนึ่งได้ทำไมเปลี่ยนแปลงอัยการบางคนได้นะผมก็ยังงงๆอยู่นะว่าคดีนี้ตกลงแตงโมเนี่ย จะต้องตายฟรีหรือเปล่าถ้าไม่มีพวกเรานะ ก็ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็คืออย่างน้อยสุดวันนี้ผมก็ขอบคุณนะ นะขอบคุณรณรงค์แก้วเพชรที่ไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับจนกระทั่งมีผลตามมานะว่ามีการไม่ตรวจสารเสพติดแล้วก็ขอบคุณทนายรัชพลนะนะก็ไปยื่นเหมือนกันเรื่องของที่สภ.เมืองนนท์เรื่องของเนี่ยไม่ปฏิบัติตามหนึ่งสามหนึ่งอะไรเนี่ยหนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่งนะ นะแล้วก็ขอบคุณทนายเกิดผลที่ออกมานะแสดงความคิดเห็น นะแบบเดียวกับเราก็คือไม่เชื่อว่าเป็น ไม่เชื่อเป็นความประมาทนะ หลายๆคนนะนะครับทุกๆคนนะแม้กระทั่งอาจารย์ชนบทนะก็ต้องบอกเลยว่าแกก็มองเหมือนเราว่าไม่ใช่เป็นการคดีประมาทคนในประเทศไทยเนี่ยนะครับเกือบทั้งประเทศอ่ะ รู้เลยว่าคดีแตงโมเนี่ยไม่ใช่คดีประมาท แต่มีตำรวจภาคหนึ่งกับอัยการนนทบุรีมองเป็นคดีประมาททั้งห้าคนบนเรือ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ คดีแบบนี้ถึงการเป็นคดีประมาทมันประมาทตรงไหนผมยังสงสัยอยู่เลย นะนายจ๊อบเนี่ยนะครับเป็นคนชงชงเหล้าชงไวน์ประมาทยังไงชงเหล้าชงไวน์แล้วประมาท นะผมก็ไม่เคย ศึกเรียนตำราวิชายุทธมาสิบปีเนี่ย ศึกษาจากอาจารย์ผู้รู้ด้านกฎหมายมาเนี่ยกูรู้ด้านกฎหมายมาทุกคนทั้งประเทศงง ตำราเนี่ยงงงงทั้งประเทศนะ งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมของแตงโมเนี่ย มันกลายเป็นคดีประมาททั้งห้าคนบนเรือ แถมกุนซือยังโดนดำเนินคดีอีกนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็ยังมึนๆยังงงๆอยู่นะ ก็เรียนให้ทราบครับว่า คดีนี้ยังไงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า คนที่ดูถูกว่าจะเป็นแก๊งตลกจะเป็น มวยล้มต้มคนดูนะ ก็บอกให้รู้เลยว่า เดี๋ยวคุณก็ดูต่อไปนะผมยืนยันนะครับว่าในฐานะที่เป็นผู้รับมอบอำนาจนะโดยชอบธรรมตามกฎหมายแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของคุณแม่น้องแตงโมนะครับ และพวกเราเนี่ยจะทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับพี่เต้ก็มีหน้าที่ไปดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องอำนวยความสะดวกให้คุณแม่เวลาจะไปไหนมาไหนนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วยกับกับภรรยาที่น่ารักแล้วก็กับทีมงานของพรรคไทยศรีวิไลเขาก็ไปดูแลนะคุณแม่น้องแตงโมจากที่เครียดกับใครบางคนเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ก็ เริ่มดีขึ้นนะสุขภาพจิตเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไปไหนมาไหนได้นะมีทีมงานพี่เต้ไปดูแลนะครับอันนี้นะก็เป็นส่วนหนึ่งก็อยากให้เข้าใจคุณแม่ด้วยนะครับว่า ก็คิดว่าเขาเป็นแม่เราแล้วกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนภายนอกไม่รู้หรอกครับว่าเขาโดนกระทำอะไรบ้างนะแต่หลังจากที่เราได้เข้าไปดูแลได้เข้าไปสัมผัสเนี่ยถึงได้รู้ว่ามีการ ถูกเขาเรียกอะไร ถูก ขู่นะช่วงหลังนี้จะถูกขู่มากจนเกิดความกลัวจะเซ็นเอกสารเนี่ยต้องปรึกษากันก่อนว่าจะเซ็นดีไม่เซ็นดีอะไรเงี้ยนะครับนะก็ต้องเห็นใจคุณแม่ด้วยเพราะว่าพวกเราก็พยายามอธิบายให้ฟังถึงข้อกฎหมายพยายามอธิบายให้ฟังถึงข้อดีข้อเสียให้คุณแม่ทราบนะครับนะ ในวันที่สองเนี่ยที่จะไปพบสอทเนี่ย พรุ่งนี้ผมจะไปยื่นหนังสือนะครับ ว่าขอเลื่อน คดีที่สอทของคุณแม่ไปเนี่ยที่เป็นพยานในคดี ของบางแจ็คเนี่ยนะครับนะก็จะเลื่อนไปวันที่เจ็ดเวลาสิบนาฬิกาเนื่องจากพวกผมติดคดีขึ้นศาลกันถึงวันที่หกนะครับก็เลยเลื่อนคดีจากสอทเป็นวันที่สองเป็นวันที่เจ็ด ก็ได้เรียนผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะอันนี้เราทำตามกรอบของกฎหมายแล้วก็ทำตามขั้นตอนของของกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องนะครับนะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้ นะผมก็ต้องขอบคุณ ดี เอส ไอ นะที่จะเชิญไปสอบปากคำอีกครั้งก็ไม่อยากจะหวังอะไรละนะกับ ดี เอส ไอ ก็เลยขอไม่ไปสอบแล้วกัน นะเพื่อความเอาเวลาของผมทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มเทในคดีแตงโมเพียวๆดีกว่า ไม่อยากจะไปหวังพึ่งอำนาจรัฐนะไม่อยากไปหวังพึ่งอะไรกับกระทรวงยุติธรรมไม่อยากหวังพึ่งนะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ เราสู้กับคดีน้องแตงโมมาเกือบสามเดือน เรารู้สึกท้อแท้กับหน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นธรรม นะไม่ว่าจะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ย ก็ไม่อยากจะคาดหวังอะไรเลยเพราะว่า ไม่มีแนวโน้มที่จะ รับเป็นคดีพิเศษหรอกครับ ซึ่งถ้าเราพลาดมาในการที่เราไม่ดำเนินการเองด้วยตัวเองเนี่ย ผมเชื่อว่าคดีนี้ มันจบสิ้นเลย นะคนรวยก็ไม่ติดคุกติดตาราง เอาเงินวางที่ศาลไม่กี่ตังค์ก็พ้นผิดแล้วนะ แต่ถ้าเราทำทุกวันนี้ที่เราทำกับทั้งทีมงานทั้งหมดทุกคนที่มาช่วยกันทุกสภาพกำลัง นะก็ต้องขอบคุณนะครับนะ ในขณะนี้มีผู้เชี่ยวชาญทุกด้านมาร่วมมือกับเราหมดนะครับแม้กระทั่งนะ เจ้าของเรือบางท่านนะครับก็ มาให้เรานำเรือเนี่ยมาทดลองนะครับโดยเฉพาะ โคบอลสองร้อยที่ หลายคนที่เห็นว่าของผู้ต้องหารุ่นสามร้อยทำไมมีเรือสองร้อยมา ผมก็ได้ไปคุยนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบแล้วเพราะว่าเรือรุ่นสองร้อยเนี่ยเป็นเรือที่ตำรวจเอามาช่วยนะครับเอามาช่วยนะในการจำลองไม่ใช่เป็นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคือวันที่เกิดเหตุ นะแล้วก็ท่านก็พร้อมนะให้เราพิสูจน์ทุกอย่างได้แล้วก็ให้ข้อมูลกับเราได้ทุกด้านนะครับเรือสองร้อยนะ ซึ่ง เราก็จะมีการจำลองนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ โดยถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวผมจะนำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องคนในเมืองไทยได้เห็นการจำลองเรือนะครับแบบทันสมัยไม่ใช่แบบตำรวจทำนะครับนะไม่ใช่แบบตำรวจทำเอาโฟล์คลิฟต์ไปยกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แล้วเราจะทำให้เห็นเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากบาดแผลน้องแตงโมไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือนะครับนะอันนี้เดี๋ยวจะมีการจำลองกันในเร็วนี้นะครับก่อนที่จะมีการ ฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกไอ้ทั้งห้าคนบนเรือนะครับนะ นี่แหละนี่คือการทำงานของพวกเราพวกคนที่รักความยุติธรรม นะขอบคุณทนายความหลายๆท่านที่มาช่วยขอบคุณอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้าน มาช่วยนะครับทั้งด้านนิติเวชทั้งด้าน นะทั้งด้านแพทย์ด้านอะไรต่างๆที่มาช่วยพวกเราทำงานนะก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนในประเทศด้วยนะครับที่ให้กำลังใจพวกผมทุกคนในการทำงานนะก็ไม่รู้จะตอบคุณตอบแทนพวก เพื่อนๆยังไงไม่รู้จะตอบแทนพี่น้องประชาชนยังไงก็ได้แต่ตั้งใจทำงานเพื่อให้คดีน้องแตงโมเนี่ยสำเร็จผลให้ได้สำเร็จให้ได้นะครับก็ขอบคุณท่านอัยการดีๆหลายๆท่านนะครับที่ กำลัง ช่วยตรวจสำนวนน้องแตงโมให้ได้รับความเป็นธรรม ขอบคุณท่านอัยการสูงสุดที่ร่วมมือกับ กรรมาธิการวุฒิสภาของชุดท่านสมชายแสวงการในการตรวจผ้านะครับจะเป็นจริงไม่จริงเราไม่ทราบแต่ว่าถ้าให้มันได้ตรวจให้มันรู้รู้รู้แล้วรู้รอดไปว่ามันเป็นเลือดจริงหรือไม่เลือดจริงนะถ้าเป็นเลือดน้องแตงโมจริงมันก็ได้เอามาใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะได้จบไปนะครับนะ ก็ทุกอย่างที่ทำทุกวันนี้ก็คือ ทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศไม่อยากเห็นลูกหลานคนไหนต้องตกเป็นเหยื่อของอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่อยากเห็นน้องแตงโมต้องตายฟรีอันที่สำคัญที่สุดคือ ไม่อยากเห็นคนไทยที่มีสภาพแบบนี้ ที่ใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม ในการ นะครับ เขาเรียกอะไร ทำสำนวนที่ ไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นในบ้านเราอีกต่อไป